ค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะคะหรือว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยค่ะมันก็ไม่เข้าใครออกใครนะคะแม้กระทั่งดิฉันเองที่ดูแลตัวเองมาค่อนข้างดีแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีสุขภาพดีนะคะ active ตลอดเวลาเนี่ยค่ะแต่สักปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดอาการขึ้นมาก็คืออาการที่เรียกว่าเป็นการปวดไปตามขาแต่เป็นด้านหลังนะคะไม่ได้ปวดด้านหน้าที่คิดว่าด้วยสูงอายุแล้วเนี่ยจะเป็นเข่าเสื่อมนะคะข้อเข่าเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยก็ถามคุณหมอที่เป็นเพื่อนกันที่เป็นหมอกระดูกก็บอกว่าไม่น่าจะใช่ก็ส่งไป เอ็ม อาร์ ไอ ก็ปรากฏออกมาค่ะว่าเป็นอาการของกระดูกทับเส้นประสาทนะคะแล้วมันก็จะมาในระดับ แอล สี่ แอล ห้า ค่ะก็คือด้านนี้นะคะก็เลยอยากจะแบ่งปันค่ะว่ามันเกิดได้ยังไงมันเป็นยังไงแล้วก็จะรักษาได้ยังไงนะคะเดี๋ยวนี้เรามาพบคุณหมอกันนะคะซึ่งจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากที่ MedPark ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้อยู่กับคุณหมอธินกรนะคะซึ่งดูแลดิฉันมาตั้งแต่ตอนที่เริ่มมีอาการนะคะก็เลยอยากให้คุณหมอมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าการที่เราเป็นกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมีวิธีรักษาอะไรยังไงนะคะสวัสดีคุณหมอก่อนค่ะคุณหมอก็ต้องขอบคุณก่อนนะคะที่ดูแลมาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับ
ทำยังไงนะคะเราถึงจะรู้ว่าเราเป็นกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเพราะอย่างของพี่เองพี่ปวดนะพี่ยังนึกว่าไปแล้วในตัวเข่าแต่ปรากฏว่าพอคุยกับคุณหมอที่เป็นเพื่อนกันเขาบอกดูอาการแล้วมันไม่น่าจะใช่เข่า
ครับ อืม ครับๆ ครับ
เขาก็เลยส่งไป เอ็ม อาร์ ไอ
ครับเอ่อ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องของตัว เอ่อ กระดูกทับเส้นนะครับ ก็คือการที่เส้นประสาทมันโดนกดเบียด ทีนี้การที่มันโดนกดเบียดปุ๊บ อาการที่จะแสดงออกเนี่ยมันมีอยู่ สาม อย่าง หนึ่ง ปวดนะครับ สอง เสียวชาร้าวลงขา สาม กล้ามเนื้ออ่อนแรง คือถ้าเราสังเกตอาการว่า เอ้ย มันคล้ายๆกับอาการทั้ง สาม อย่างเนี่ย แปลว่าปัญหาต้นเหตุมันน่าจะมาจากที่การที่กระดูกมันทับเส้นครับ
ค่ะแล้วแล้วมันมักจะเป็นด้านหลังหรือเปล่าคะ
มันขึ้นอยู่กับเส้นประสาทที่วิ่งไปเลี้ยงส่วนไหนครับ
อ๋อค่ะเพราะว่า
เพราะว่ามันก็แล้วแต่ระดับ
ของพี่เองอาจจะเป็นด้านหลังซึ่งซึ่งมันเลยทำให้แปลกเพราะว่าเราไม่เคยเป็นเจ็บด้านหลังมาก่อน
แอลสี่ห้า พอดี ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เห็นคุณหมอเวลาตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะมีแบบจับดูว่านิ้วโป้งอ่ามันมีแรงกระดกได้หรือเปล่าถ้าเผื่อว่ามันขึ้นมาแล้วมันก็แบบไม่ไม่สู้อะไรใครเลยเนี่ยมันก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรงถูกไหม
อาใช่กระดกได้หรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับ ใช่ถูกครับ ถูกเลยครับ
ค่ะทีนี้ต้องถามคุณหมอก่อนว่ากระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เป็นใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะแก่
อ๋อครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอายุครับครับผม
ๆค่ะ ไม่ไม่เหมือนเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมค่ะ
ก็เอ่อ ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับ อาการกระดูกทับเส้นเนี่ยครับ ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการที่เราใช้งานเยอะผิดวิธีนะครับ หรือใช้ลักษณะเดิมเป็นเวลานาน ความเสื่อมมันก็จะเกิดขึ้น ซึ่งปกติเนี่ยร่างกายคนเราเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปุ๊บเนี่ยความเสื่อมมันก็มีแล้ว ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าถ้าเกิดใช้งานเยอะมันก็เสื่อมเร็วขึ้นครับ มันก็มีโอกาสที่จะกดทับเส้นประสาทได้
ทีนี้เห็นบอกว่าสมัยนี้พอเวลามี work from home แล้วซึ่งมันมีการใช้
ครับ อืมครับ
Conference นั่งเยอะขึ้นเนี่ยรู้สึกเหมือนมีคนเป็นเยอะขึ้นหรือเปล่าคะ
ครับ โอ้เยอะเยอะขึ้นชัดเจนครับตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยพอคนเขาเอ่อทำงานที่บ้านเนี่ยครับถ้านั่งทำนานๆผิดวิธีเนี่ยมันก็เร่งให้เกิดอาการพวกนี้ได้เร็วขึ้นคือจริงๆคำว่ากระดูกทับเส้นนะฮะส่วนใหญ่ปัญหามันเกิดจากการที่หมอนรองกระดูกคนเราอะครับเปรียบเทียบแล้วเหมือนเป็นยางรถยนต์พอมันเสื่อมปุ๊บลมมันรั่วมันแบนไม่ค่อยมีการยืดหยุ่นทำให้โพรงเส้นประสาทเนี่ยมันแคบตามมามันก็จะไปกดเบียดเส้นประสาท
แต่ว่าทราบว่า แอล สี่ แอล ห้า เนี่ยมันยังดีกว่าที่จะเป็นในกระดูกสันหลังถูกไหมคะหมายถึงว่าความเสี่ยง
เอ่อ คือถ้าเป็นช่วงล่างแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เป็นไขสันหลังแล้วครับมันก็จะเป็นเส้นประสาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อการอักเสบหรือการเสื่อมหรือการมีปัญหาเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าช่วงบนๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ทีนี้พอเมื่อเป็นแล้วเนี่ยค่ะยังไงมันก็ไม่หายถูกไหมมันจะไม่มีการกลับเด้งกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อามันจะไม่ใช่ครับถูกครับถูกครับ
มันมีวิธีบรรเทายังไงกับมีวิธีรักษายังไง
ก็ส่วนมากพวกนี้เราจะรักษาเขาเรียกว่าเป็นไปตามขั้นบันไดอะครับคุณชาลอตก็คือหนึ่งเราต้องให้คนไข้ปรับการใช้งานก่อนนะครับไอ้พวกท่าที่ทำให้มีปัญหามากขึ้นโดยมากเช่นท่าก้มนั่งทำอะไรนานๆเนี่ยอาจจะต้องเลี่ยง สองก็คือพักการใช้งานถ้าเป็นเยอะมากก็ต้องพักก่อนนะครับ สามก็จะมีเรื่องของยานะครับก็จะเป็นพวกยาบรรเทาอาการนะครับยาลดการอักเสบรวมไปถึงอาจจะส่งปรึกษากายภาพ ถ้าเราทำทั้งหมดนี้แล้วไม่ดีขึ้นทางออกสุดท้ายก็คือการผ่าตัดคือปัจจุบันนะฮะมันจะมีการผ่าตัดที่เขาเรียกว่าผ่าตัดแบบแผลผ่าตัดเล็กครับหลักการคือต้องการที่จะให้กล้ามเนื้อรอบๆเนี่ยมันไม่รับภาระในการบาดเจ็บมากขึ้นนะฮะข้อดีก็คือฟื้นตัวไวนะครับบาดเจ็บน้อยกลับไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้เร็วขึ้นนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีโบราณก็คือทำกันมานานแล้วก็จะเป็นการผ่าตัดเปิดนะครับแหวกกล้ามเนื้อออกแล้วก็เข้าไปเอาตำแหน่งที่กดเบียดออกหลักการคล้ายๆกันแต่ว่าวิธีนี้อาจจะต้องใช้การฟื้นตัวนานขึ้นนะครับ
เวลาที่บอกว่าเอาตำแหน่งที่กดเบียดออกเนี่ยคือไปดึงข้อหรือดึงอะไรออกมาฮะแล้วก็ต้องใส่อะไรเข้าไปใหม่
เอ่อส่วน อ๋อใช่ครับคืองี้ถ้าเกิดเราผ่าตัดแบบแผลผ่าตัดเล็กอะครับมันเป็นการไปถ่างโพรงเส้นประสาทเราก็จะเข้าไปเพื่อไปเอาหมอนรองกระดูกที่มันเสื่อมออกแล้วก็จะใส่ของเทียมเข้าไปที่มันมีความแข็งแรงมากขึ้นเอ่อความสูงมากขึ้นโพรงเส้นประสาทมันก็จะถ่างออกเส้นประสาทมันก็จะไม่โดนการกดเบียดครับ
มันคล้ายๆกับแบบเราไปคีบออกมาอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วเราก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
อาใช่ครับเหมือนเหมือนของใช่ครับคล้ายๆกันครับ
เหมือนเล่นเลโก้อย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เหมือนมากครับครับ
<laughs> อ๋อแล้วก็ทำให้มันจะมีเอ่อความไม่
<chuckles> ครับ ความเอ่อเขาเรียกว่าทำให้พื้นที่รอบๆของเส้นประสาทเนี่ยมันมากขึ้นมันก็จะไม่โดนการกดเบียดอืม
ค่ะ อืมอันนั้นคือน่าจะเป็นถ้าจะเรียกว่าหายจริงๆที่มันไม่ทับเนี่ยน่าจะเป็นวิธีเดียวถูกไหมคะในการที่ผ่าแล้วก็เอาเข้าไปใส่
ก็ ใช่ครับส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยก็ เอ่อ result หรือผลการรักษามันก็จะดีขึ้นประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับก็ขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละราย
อืม แต่ว่าถ้าเผื่อระหว่างนี้เรายังไม่ทำเราก็สามารถที่จะไปกายภาพใช่ไหมคะเพื่อ
ใช่ครับถูกครับถูกครับ
สร้างกล้ามเดี๋ยวนี้เก่งเลยนะศึกษามาจนหมด คุณหมอก็ให้ความรู้มาด้วยก็คือเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับ หลักการคือเราต้องการให้ เนื่องจากพอแกนกลางเรามันเสื่อมอะครับ เราก็อยากจะให้รอบๆเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น เพื่อที่จะพยุงแกนกลาง
อืม
ก็คือการบริหารการกายภาพเนี่ยครับมีส่วนสำคัญครับ
อืม ค่ะ ก็ต้องมีวินัยเหมือนกัน
ใช่
เอ่ออยากให้คุณหมอแนะนำกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะว่าอะไรที่ควรทำอะไรไม่ควรทำเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ มันเป็นมากขึ้นใช่ไหม ก็เอ่อปกติฮะไอตัวโรคกระดูกทับเส้นเนี่ยฮะปัญหาหลักมันคือเรื่องของตัวหมอนรองกระดูก ซึ่งมีหน้าที่ในการรับแรงกดแรงกระแทกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงก็คือการยกของหนักนะครับ ก้มทำอะไรนานๆนะครับ หรือว่าใช้งานผิดวิธีครับ
ค่ะแล้วก็การนั่งมีส่วนไหมคะ
เอ่อมีส่วนนะมีส่วน
นั่งว่าสมมติว่าเราควรจะนั่งยังไงหลังไม่งอหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆควรจะต้องใช่ครับควรจะต้องนั่งหลังตรงครับเอ่อโดยมากที่เจอคือการขับรถส่วนใหญ่คนเราขับรถสักพักเนี่ยหลังมันจะค่อมเพราะฉะนั้นอาจจะแนะนำว่าหาหมอนหรืออะไรมาหนุนตรงหลังให้หลังมันตรงก็จะช่วยลดแรงกดที่หมอนรองกระดูกได้ครับ
ก็คือข้อแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับที่ตัวเองใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะที่ยังทำให้มีกำลังวังชาที่จะทำงานได้เนี่ยก็คือว่าเป็นอะไรนิดนึงเราต้องสังเกตตัวเองค่ะอย่านอนใจคือคุณหมอมีไว้ปรึกษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรเนี่ยดิฉันจะมาปรึกษาคุณหมอในด้านนั้นๆอยู่เพื่อที่จะทำให้รู้ว่าอย่างน้อยเรากลับไปสังเกตตัวเองว่ามันจะเป็นอย่างที่คุณหมอบอกไหมว่าถ้าเป็นโรคนี้มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราเป็น preventive นะคะอย่ารอให้จนป่วยเยอะแล้วมารักษามันอาจจะช้าเกินไปหรือว่ามันอาจจะยากขึ้นนะคะในวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ